สวัสดีค่ะคุณสิทธิยา
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสิทธิยาอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
สุโขทัยค่ะ
อ๋ออยู่สุโขทัยเนาะมีเรื่องอะไรถามอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ค่ะ คืออยากจะถามเรื่องพ่ออะค่ะ
คุณพ่อนะคะ
พ่อตายพ่อตายแล้วก็คือว่าฝันว่าพ่อเขามาบอกว่าอยากให้บวชเขาไปเกิดไม่ได้เขารอบวชอยู่อะค่ะ
อือหือ
ขอชื่อคุณพ่อหน่อยอ่ะเขียนไว้แล้วเหรอ
ค่ะ คุณพ่อชื่อ
ชื่อกุลนี่นะ
ค่ะค่ะ
กุลมณฑาทอง
ค่ะ
ค่ะ
เสียไปเมื่อปี50
551ค่ะ
51ใช่ไหมครับ
51 อ๋อนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาไม่อ่ะแก้แป๊บหนึ่ง
ขออภัยค่ะขอแก้ค่ะอาจารย์
สักครู่นะสักครู่อายุเท่าไหร่ครับตอนที่เขาเสียไปอ่ะ
อายุ61ค่ะ
อือหือ
แล้วเขามาเข้าฝันบอกใคร
บอกกับตัวหนูนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ฝันมานานแล้วยังอะครับ
อ่าได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ได้อาทิตย์เดียว
หนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
โอเคแป๊บหนึ่ง ขอดูวิญญาณคุณพ่อกุลมณฑาทอง โอ้ถ้าจะจริงเพราะว่าหลับตาไปเห็นเป็นพวกพระธุดงค์เห็นเป็นพวกพระปักกฎก็แสดงว่าเขาต้องการบุญของการบวชจริงๆด้วย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าแสดงว่านี้ไม่ได้คิดไปเองนะครับแต่ว่าเขาต้องการบุญผ้าเหลืองอะถ้าเกิดเข้ามาเข้าฝันลูกสาว
อืม
แล้ว หมายความว่ายังไงไม่รู้คือเขาต้องการบุญของพระเลย
ไม่ค่อย อ่าฮะ
ค่ะคือว่าพ่อมีลูกผู้หญิงหมด3 คนเลยค่ะแต่มีหลาน
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
ผู้ชายคือว่าจะให้หลานบวชได้ไหมคะ
ได
หลานบวชได้อื
้เลือดเนื้อเชื้อไขลงไปข้างล่างก็ได้ครับลูกหลานเหลนหลนได้หมดก็คือให้
ม ค่ะ
อ๋อ
เพราะมองไปเห็นว่าต้องการหงการบวชพระหรืออะไร
อือฮึ
แล้วทำไมคุณพ่อเขาต้องการก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้บวชมาหรือเปล่าหรือยังไงครับเขาเคยบวชไหม
คือพ่อบวชอะค่ะแต่เขาคือว่าก่อนเขาตายนี่เขาอยากให้หลานบวชเขาบอกอยากได้บวช
อ๋อเอาถ้างั้นก็ถูกแล้วเพราะมองไปก็ท่าทางจะจริงเพราะว่าเห็นไปเหมือนกับเป็นพระเดินบิณฑบาตเป็นพระอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะว่า แต่ก็ต้องลองดูว่าบวชเนนอย่างนี้ก็ได้หลานอายุเท่าไหร่อ่ะบวชพระ
ค่ะ
หลานเพิ่งอายุ14 15เองอะค่ะ
14เป็นพระได้ยังไม่รู้
ค่ะ
อืม
อ๋อเป็นเนนเฉยๆ
เต้นเป็นเณร ต้องเป็นเณรก่อน
ก็ลองเนนดูก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะต้องลองเป็นเนนดูก่อน
ค่ะ
นะต้องสัก19 20ไปนู่นถึงจะเป็นพระแท้ได้หรืออะไร
อือฮึค่ะ
นะครับก็ลองดูแต่ว่าเกิดก่อนหน้านั้นก็ต้องให้ปฏิบัติธรรมให้ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้แย้งนิดนึงอ่ะแต่ดูภาพพ่อก็ไม่เห็นพ่อจะทุกข์ทรมานตรงไหนเลย ที่คุณกลัวว่าคุณพ่อจะเกิดไม่ได้หรือทุกข์ทรมานอยู่แต่ผมมองไปทำไม
อืม
ไม่เห็นจะทุกข์ทรีมาน
ไม่ม ความกลุ้มใจอะไรต่างๆอ๋อ
ใช่ใช่ ก็ไม่เห็นจะแล้วเขาเป็นอะไรเสีย
ค่ะ
เขาป่วยอะค่ะ เขาเป็นมะเร็งปอดอะค่ะ
ครับ เอามะเร็งปอดแล้วมองไปก็คือไม่เห็นจะแบบ
อ๋อ ทุกข์ร้อน
เออไม่คือไม่ได้ทรมานในสังขารก็คือซะว่าตอนโรคมะเร็งแบบ
ไม่ทรมาน อาค่ะ
ไม่มีแล้วในเรื่องของวิญญาณนะครับ
อือฮึ
ไม่ได้มีแล้วอาจจะมีเพราะมานานแล้ว2 ปีแล้ว2-3 ปี2 ปีใช่ไหม
ค่ะ
2 ปีแล้วนะครับ2-3 ปีแล้วก็คือมันนานแล้วนั่นเองก็คือตอนนี้ก็หายเจ็บหายป่วยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วภาพที่เห็นก็คือยังไม่ได้เกิดจริงๆอาจจะเข้ามาเข้าฝันคนนู้นเข้าฝันคนนี้ได้
ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
อืม มองไปมองไปก็จะไม่เห็นว่าเขาจะเจ็บตรงไหน คุณพ่อนี่ผมน้อยผมบางบ้างเอาทำไมเห็นเหมือนหัวเถิกๆหัวล้าน
อา
ค่ะผมก่อนตายนั้นผมบางมากเลยอะค่ะ
ๆเออแต่ว่าเห็นถูกคน
อ้อค่ะ เป็นมะเร็งแล้วผมไปหมด อา ค่ะ
ผมบางก่อนที่เป็นโรคหรือว่าบางอยู่แล้วหรือบางเพราะป่วยบางเพราะอะไร
บางตอนป่วยอะค่ะตอนที่
บางเพราะ
อ๋อเหรอ
เขาใกล้จะเสียค่ะ
ป่วย ค่ะ
อ่ะ ตกลงป่วยอยู่เหรอ <laughs> ทำไมเราเห็นเหมือนผมแบบบางๆเหมือนมันร่วงหมดเหมือนหัวล้านเหมือนเถิกเหมือนอะไรเงี้ย
อ๋อ อาค่ะ
อ๋อแต่ว่าเห็นถูกคนนะครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่ามันมองไปก็เห็นว่าเขาอยู่ในเสื้อขาวแล้วก็กินของแบบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีคือไม่ได้อดตายเลยง่ายๆ
อือฮึ ค่ะ
นะแต่ว่าบางทีที่เขาว่าเข้าฝัน
ค่ะ
ว่าอยากต้องการบุญของการบวชบางทีเขาอาจจะอยากเลื่อนระดับจากวิญญาณธรรมดามาเป็นวิญญาณที่แบบ
อะฮะค่ะ
มีกำลังขึ้นไปอีกเป็นเทวดาอีกจากที่เป็นเทวดาแล้วก็อยากจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งงั้นเท่านั้นเองครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเขาต้องการบวชเพราะว่า
ขึ้นไปอีก ค่ะ อือฮึ
จะพ้นทุกข์อะไรเพราะเขาไม่ได้ทุกข์อะไรตอนเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
เขาอาจจะแบบต้องการบุญของการบวชเพราะว่า มันเป็นคำสั่งสุดท้ายคำสั่งเสียของสุดท้ายอันนี้ก็ได้
อือฮึค่ะ เหมือนยังติดอยู่กับตรงนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่คำสั่งเสียสุดท้ายอยากจะให้หลานบวชเขาอยากจะเห็นหลานอยู่ในผ้าเหลืองอย่างเงี้ยประมาณนี้ละมั้ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าเขาอยากจะให้บวชเพราะเขามีความทุกข์อันนี้คนเราประเด็นกันเพราะมองไปวิญญาณยังเหมือนยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนอะไรเฉยๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ค่ะ